เมื่อความไร้รักไม่อาจทำให้เธอพัง ตรงกันข้าม มันกลับหล่อหลอมให้กระถิน ยืนหยัดอย่างงดงาม จากเด็กหญิงที่ถูกทอดทิ้ง เหมือนเป็นส่วนเกินของบ้าน สู่ผู้หญิงที่ก้าวเดินด้วยหัวใจที่แข็งแรงที่สุด ก้าวที่ไม่หันหลังกลับ และเป็นก้าวที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล กระถิน เด็กหญิงวัย10 ขวบ ผู้ไม่มีใครต้องการ เติบโตอยู่ในบ้านเล็กกลางทุ่งนา พ่อแม่และพี่น้องไม่เคยรักเธอเลย เพียงเพราะใบหน้าขี้เหร่ที่ถูกมองว่าเป็นความอับอายของครอบครัว ตั้งแต่จำความได้ ชีวิตของเธอก็เป็นเพียงส่วนเกิน ยามค่ำกระถินไม่ได้นอนในเรือนเหมือนพี่น้อง หากแต่แอบไปปูเสื่อใบเก่า ที่แม่ไม่ใช้แล้วในเล้าไก่ ข้างกายมีหมอนเก่า และผ้าห่มขาดขาดที่เก็บมาจากกองของเก่าที่แม่ทิ้ง เสียงไก่กระพือปีก และกลิ่นอับชื้นจากพื้นดิน เป็นเพื่อนคุ้นเคย เธอกอดตัวเองไว้ คลายความหนาวเหน็บในความมืด หลายคืนได้แต่ร้องไห้เงียบๆจนหลับไป ทุกเช้ามืด ก่อนใครในบ้านจะตื่น กระถินจะรีบเก็บเสื่อและผ้าห่ม กลับเข้ามาในเรือน ทำทีเหมือนเพิ่งตื่นจากบนบ้าน เพื่อไม่ให้พ่อแม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว เธอนอนอยู่ในเล้าไก่ทั้งคืน จากนั้นก็ลงมือหุงข้าว ตักน้ำ ตัดฟืน รับใช้ทุกคนโดยไม่เคยปริปากบ่น กลางวัน ขณะที่พี่น้องแต่งชุดนักเรียนสะอาดสะอ้าน เดินหัวเราะคุยกันเตรียมไปโรงเรียน กระถินทำได้เพียงยืนมองจากข้างรั้ว ร่างเล็กมอมแมมอยู่ในเงาไม้ ไม่มีเสียงหัวเราะใดตอบกลับมา เมื่อทุกคนออกไป เธอจึงหันหลังกลับบ้าน ล้างหม้อข้าว กวาดลานเรือที่เต็มไปด้วยฝุ่นดิน ยามมื้อข้าว กระถินไม่เคยได้นั่งร่วมวงกับครอบครัว เธอมักนั่งกินเงียบๆคนเดียวหลังเรือน บนข้าวสวยที่เหลือเพียงเศษจากหม้อ เสียงหัวเราะของพี่น้องที่ดังลอดออกมาจากในครัว ตอกย้ำความว่างเปล่าในอก ทุกคำข้าวคือความฝืดเคือง ที่กลืนลงไปพร้อมกับน้ำตา ครั้งหนึ่งแม่เผลอแช่งออกมาว่า ตายตายไปเสียก็ดี จะได้ไม่ต้องสร้างความอับอาย ให้กับบ้านนี้อีก คำพูดนั้นฝังลึกกลางใจ กระถินก้มหน้ารับทุกถ้อยคำด้วยความเงียบ เธอไม่โกรธ ไม่เกลียด เพียงปรารถนาให้แม่กอดบ้าง เหมือนที่กอดพี่น้องคนอื่น แม้ยามเจ็บไข้ กระถินก็ต้องลุกมาต้มยากินเอง เธอคุ้นชินกับการดูแลตัวเองตั้งแต่วัยยังเล็ก แต่สิ่งที่หัวใจเฝ้ารอมาโดยตลอด กลับเป็นเพียงสิ่งเรียบง่ายที่สุด คืออ้อมกอดจากแม่ ที่ไม่เคยมีวันได้รับเลย กระถินเติบโตมาท่ามกลางความว่างเปล่า ของครอบครัวที่ไม่เคยมีความรัก หรือความเมตตาให้ เด็กหญิง ใช้ชีวิตอยู่ในเล้าไก่ที่เธอคุ้นชิน แต่ก็พยายามจัดให้เป็นพื้นที่ของตัวเอง แต่ละวันเธอจะทำความสะอาดเล้าไก่ ให้สะอาดสะอ้าน ไม่ปล่อยให้เหม็นอับเหมือนเล้าอื่นๆ เธอตัดไม้ที่พอหาได้ มาทำเป็นเตียงนอนเล็กๆ และมุงหลังคาด้วยเศษวัสดุ เหลือจากบ้านของพ่อแม่ แม้มันจะไม่สมบูรณ์นัก แต่ก็พอให้เธอรู้สึกได้ว่า มีมุมส่วนตัวที่ปลอดภัย เป็นเสมือน safe zone ของเธอ พี่น้องคนอื่นต่างไปโรงเรียน มีกิจวัตรและอนาคต ที่พ่อแม่คาดหวังไว้ ส่วนกฐินกลับต้องอยู่บ้านช่วยทำงานบ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะหุงข้าว ตักน้ำ หรือหาฟืนไฟ หากพอมีเวลาว่าง เธอจะค่อยๆทำความสะอาด พื้นที่รอบเล้าไก่ ตัดหญ้าที่รกออก และคิดว่าจะเริ่มปลูกผักเล็กๆ เพื่อมีรายได้เป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาพ่อแม่ ปุ๋ยเธอก็ไม่ต้องซื้อ เพราะใช้จากขี้ไก่ที่มีอยู่แล้ว วันแล้ววันเล่า ความตั้งใจค่อยๆกลายเป็นจริง เด็กหญิงเริ่มปลูกผักอย่างจริงจัง และเฝ้าดูมันงอกงามด้วยมือของเธอเอง ทุกเช้า หลังทำงานบ้านเสร็จ กระถินจะเก็บผักไปขายที่หมู่บ้าน ผักของเธอสดงามและปลอดสาร คนในหมู่บ้านจึงชื่นชอบ ปากต่อปากทำให้ผักของเธอ ขายดีจนไม่พอขาย ความพยายามเล็กๆ ค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นรายได้จริง และเงินเก็บก้อนแรกก็เริ่มเกิดขึ้น ไม่นานนัก พ่อแม่และพี่น้องก็เริ่มพากันสงสัย ว่ากระถินกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ จึงแอบมอง และค่อยๆเห็นความจริงทีละน้อย ทุกคนเห็นภาพที่กระถินกำลังรดน้ำผัก ขุดดินทำแปลงใหม่ ขยายพันธุ์ผักอย่างแข็งขัน รอยยิ้มน้อยๆแต้มบนใบหน้า เวลาที่เธอสาละวนอยู่กับพืชผักที่เธอรัก แสงแดดยามสาย ส่องผ่านหยดน้ำค้างที่ยังกับใบผัก ระยิบระยับงดงาม เสียงนกร้องประสานกับเสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆ พ่อแม่มองหน้ากัน แววตาวูบไหว พี่สาวคนโตบอกว่า กระถินเก่งจัง เธอรำพึงเบาๆ แต่คงจะเหนื่อยมาก ส่วนน้องสาวคนเล็กเอ่ยขึ้นว่า เกิดมาเป็นตัวซวย ก็ต้องเหนื่อยแบบนี้ แล้วหันมาจับแขนผู้เป็นแม่ คำพูดนั้นกระตุกใจของพ่อแม่ ที่มองลูกสาวคนกลาง ด้วยความรู้สึกผิด กระถินไม่อาจได้ยินถ้อยคำเหล่านั้น เธอยังคงก้มหน้าก้มตารดน้ำผัก ด้วยรอยยิ้มเล็กๆ เหมือนโลกทั้งใบ ยังคงสว่างไสวอยู่ในมุมเล็กๆของเธอเอง ขณะที่รอบเรือน มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้กระทบกันเบาๆ และบรรยากาศก็เงียบงันลง ราวกับมีบางสิ่ง กดทับใจคนทั้งบ้าน วันแล้ววันเล่ากระถินเริ่มเป็นสาว เธอยังใช้ชีวิตอยู่ข้างเล้าไก่ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นบ้านหลังเล็กที่อบอุ่น เป็นที่พักใจของเธอ ในขณะเดียวกันกฐินก็ยังทำหน้าที่ดูแลพ่อแม่ และพี่น้องไม่ขาดตกบกพร่อง ตอนนี้เธอเริ่มมีเงินเก็บก้อนเล็กๆ จากการขายผัก ผักของกฐินเป็นที่ต้องการของชาวบ้าน และแม่ค้าในตลาดมาก จนแทบไม่ต้องหาบออกไปขาย ช่วงเช้าเช้าพ่อค้าแม่ค้าจะมารับซื้อถึงที่ บางครั้งมีคนมายืนรอหน้าบ้านแต่เช้า เสียงพูดคุยซื้อขาย ดังคลอไปกับเสียงไก่ขัน เป็นภาพที่ใครๆในหมู่บ้านก็เริ่มคุ้นตา พ่อกับแม่มักยืนมองกฐินอยู่ห่างๆ ลูกที่เคยถูกตราหน้าว่าตัวซวย กลับค่อยๆเติบโตขึ้น อย่างเข้มแข็งและงดงาม ในแววตาของทั้งคู่ มีทั้งความแปลกใจ และความหวั่นไหว แต่ก็ไม่อาจเอ่ยถ้อยคำใดออกมา ตรงกันข้าม ลูกสาวคนโตและลูกสาวคนเล็ก ซึ่งพ่อแม่เคยอุ้มชู กลับกลายเป็นคนที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แม้แต่งานบ้านเล็กน้อย ก็ไม่เคยหยิบจับ หากไม่มีกฐินคอยทำงานบ้าน หุงข้าว ทำกับข้าว บ้านก็คงไม่เป็นบ้าน ลูกสาวคนโตเรียนจบแล้ว แต่ก็ยังไม่มีงานทำ ส่วนลูกสาวคนเล็กใช้เงินมือเติบ ไม่เคยคิดประหยัดหรือช่วยพ่อแม่ ส่วนกฐินนั้น พ่อแม่ไม่เคยหยิบยื่นอะไรให้เลย แม้แต่เงินบาทเดียว ทว่าเธอกลับเข้มแข็ง พึ่งพาตัวตัวเองได้ และพอโตขึ้น ใบหน้าของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป ผิวพรรณเกลี้ยงเกลา ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เหมือนตอนเด็ก ถึงจะอาศัยอยู่ข้างเล้าไก่ แต่ก็เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน แข็งแรงและเปล่งประกาย อย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ความสัมพันธ์ในครอบครัว ยังคงดำเนินไปอย่างเรียบๆ กิจวัตรประจำวันของกฐินยังคงเหมือนเดิม ตั้งแต่เล็กจนโต เธอไม่เคยได้รับกอดจากพ่อแม่ ไม่เคยกินข้าวร่วมกับพี่น้อง เมื่อก่อนเธออาจเสียใจ แต่ตอนนี้เธอแค่รู้สึกขอบคุณทุกคน ที่ทำให้เธอเข้มแข็งได้ขนาดนี้ และรอเพียงเวลาที่พร้อม เธอก็จะก้าวออกไปจากที่นี่ กฐินเริ่มศึกษาการเกษตรอย่างจริงจัง เด็กสาวใช้เวลาว่าง ไปหาความรู้จากเกษตรตำบล หาตำราที่พอมีอยู่ในมือ เริ่มขยายพื้นที่ปลูกผักออกไป เธอเช่าที่ว่างใกล้บ้าน แล้วจ้างแรงงานชาวบ้านมาช่วยดูแล เด็กสาวคิดค้นสูตรปุ๋ยหมักเอง ลองผิดลองถูก จนได้สูตรปุ๋ยที่ใช้ได้จริง ความสำเร็จของเธองอกงามขึ้นทีละน้อย วันแล้ววันเล่ากฐินอดออมมุ่งมั่น จนเริ่มมีเงินเก็บก้อนใหญ่ พอที่จะวาดฝันถึงบ้านหลังใหม่ของตัวเอง บางครั้งตอนเช้า พ่อค้าแม่ค้ามายืนรอหน้าบ้าน ตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เสียงเอ่ยปากชมดังขึ้นเรื่อยๆว่า ผักของกระถินงามจริงๆ หรือเด็กคนนี้ขยันไม่เหมือนใคร คำพูดเหล่านั้นค่อยๆทำให้ชื่อของกระถิน เป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน แม้พ่อแม่และพี่น้องไม่เคยเอ่ยปาก แต่แววตาของพวกเขายามแอบมองเธอ ก็เริ่มมีบางอย่างที่ปิดไม่มิด ค่ำคืนหนึ่ง กระถินนั่งล้างมือ เปื้อนดินอยู่ใต้แสงตะเกียง ความเหนื่อยอ่อนแผ่วลง เมื่อเธอเงยหน้ามองไปยังแปลงผักที่กำลังเติบโต ใจเธอเงียบสงบ แต่ลึกๆยังมีร่องรอยของความโดดเดี่ยว ที่ไม่เคยหายไป กระถินไม่โกรธใคร ไม่ได้น้อยใจ เธอเพียงแต่บอกตัวเองว่า วันหนึ่งเธอจะสร้างบ้านหลังเล็ก ที่เป็นของเธอจริงๆ บ้านที่เธอจะไม่รู้สึกเหมือนส่วนเกินอีกต่อไป และเธอก็สัญญากับตัวเอง เมื่อวันนั้นมาถึง กระถินจะออกไปจากที่นี่ด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่น้ำตา ในที่สุด วันที่กระถินพร้อมก็มาถึง เธอตัดสินใจซื้อที่ดิน และปลูกบ้านหลังเล็ก มีพื้นที่พอสำหรับปลูกพืชผัก ที่เป็นอาชีพหลักของเธอ วันหนึ่ง เธอเดินกลับเข้ามาในบ้าน ในวันที่ทุกคนอยู่พร้อมหน้า กระถินยื่นซองเงินให้แม่ แล้วก้มลงกราบแทบเท้าพ่อแม่ ก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบสงบ แต่หนักแน่นว่า หนูจะย้ายไปอยู่ข้างนอก ห่างจากที่นี่พอสมควร คงไม่ได้กลับมาหาอีกแล้ว ขอให้พ่อแม่ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ สิ้นคำพูด สีหน้าทุกคนตกใจ แม่หัวใจไหววูบน้ำตาคลอพ่อนิ่งงัน ไม่เคยคิดว่าลูก ที่เคยถูกตราหน้าว่าตัวสวย จะมีวันนี้ พี่สาวโพล่งขึ้นอย่างร้อนรน แกไปแล้วใครจะทำกับข้าว กวาดบ้าน ซักผ้า น้องสาวทำหน้าเหวอตกใจ พูดไม่ออก กระถินเงยหน้าขึ้นสบตาทุกคน ดวงตาสงบนิ่ง แต่ถ้อยคำชัดเจนกังวานไปทั้งห้อง ต่อไป พวกพี่ก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้ ไม่มีใครอยู่รองมารองตีนใคร ไปจนตายหรอก ความเงียบปกคลุม ทุกถ้อยคำของเธอเหมือนคมดาบกรีดลงกลางใจของทุกคนในบ้าน พ่อแม่ยังคงนั่งนิ่ง ริมฝีปากสั่นไหว แต่ไม่กล้าเอ่ยคำใด น้ำตาคลอเต็มดวงตา กระถินหันไปมองแปลงผักข้างเล้าไก่ บ้านเล็กที่เคยเป็นที่พักใจครั้งสุดท้าย ความทรงจำทั้งสุขและทุกข์ไหลย้อนเข้ามา แต่เธอไม่ได้น้อยใจอีกแล้ว มีเพียงความมุ่งมั่นจะก้าวต่อไป เธอลุกขึ้นยืนเต็มความสูง สูดลมหายใจลึก แล้วหันหลังเดินออกจากเรือน เสียงฝีเท้าบนลานดินเบาแต่หนักแน่น แสงแดดยามสายทับเงาร่างของเธอยาวไกล ทันทีที่ก้าวพ้นธรณีบ้าน ความเงียบกริบก็ปกคลุมทั่วเรือน ราวกับเสาหลักที่แท้จริง เพิ่งถอนรากออกไป ทิ้งให้บ้านทั้งหลังสั่นไหว อยู่กับความว่างเปล่า วันที่กระถินก้าวออกจากบ้านหลังเก่า เธอเดินออกไปอย่างมั่นคง ไม่หันหลังกลับ ไม่มีอาวรณ์ มีเพียงลมหายใจที่มั่นใจ และหัวใจที่แข็งแรง ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เธอไม่เคยมีอ้อมกอด ไม่เคยมีข้าวกินร่วมโต๊ะ ไม่เคยได้ยินถ้อยคำปลอบประโลม แต่สิ่งเหล่านั้นไม่อาจทำให้เธออ่อนแอ ตรงกันข้าม มันทำให้เธอเรียนรู้ว่า ชีวิตต้องยืนได้ด้วยตนเอง ภายในบ้าน พี่น้องยังคงโต้เถียงกัน เกี่ยงงานบ้าน พ่อแม่เริ่มโรยแรง แต่ไม่มีใครสามารถรั้งเธอไว้ได้อีกแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น เธอวางมันลงไว้ตรงที่เดิม กระถินก้าวสู่เส้นทางใหม่ อย่างเต็มภาคภูมิ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเสียดาย เธอรู้แล้วว่าชีวิตไม่อาจมัวอะไรอาวรณ์กับอดีต ที่ไม่เคยอบอุ้มใครได้อีก และก้าวเท้าวันนั้น คือก้าวที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล จากเด็กหญิงในเล้าไก่ วันนี้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ก้าวเดินด้วยหัวใจ ที่แข็งแรงที่สุด